สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้ก็จะขอรายงานเส้นทางถนน จาก จังหวัดตาก ขึ้นไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในถนนเส้นเอเชียไฮเวย์หมายเลข1และหมายเลข2หลังจากที่ผ่านตัว อำเภอเมืองจังหวัดตากมาแล้ว สองข้างริมถนนนั้นจะเป็นป่าละเมาะนะครับพร้อมกับมีชุมชนอยู่สองฝั่งทางนะครับ มาดูว่า
ผ่านมาแล้วล่ะ
แถบนี้ทำมาหากินอะไรกัน
มันไม่มีใครได้ทุกอย่างที่เราต้องการ
สวนมะม่วง
แอลลี่รู้แล้วแหละว่าพี่ไบร์ทน่ะคนรัก
แต่รู้ไหม สุดท้ายแล้วพี่ก็
พ่อเลือกแอลลี่ แล้ว
ครับก็ริมทางนั้นจะมี นำไม้นะต้นไม้กิ่งไม้ นะครับมาวางขาย ไม้ที่หมดอายุไปแล้วจะเป็นตอไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเอามา ให้ทำเป็นเครื่องประดับตกแต่งภายในบ้านนะครับ ดังนั้นถ้าดูเข้าไปข้างในจะมี ตำบลบ้านตากนะครับที่มีหินที่เป็นภูเขาสามารถมาทำเป็นครกนะครับส่งขายทั่วประเทศนะครับ ครับนี่ก็หินแกรนิตนะครับ โรงพยาบาลบ้านตาก กับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเป็นอำเภอบ้านตากนะครับ
แอลลี่ไม่สลัดนะ
ซึ่งเป็นอำเภอที่ทำ
มีความพยายามดี
ผลิตภัณฑ์จากเซรามิกผลิตภัณฑ์จาก หินแกรนิตมากที่สุดนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ หิน การใช้หินทำผลิตภัณฑ์ ครับตรงนี้เป็นหินที่ใช้ทำผลิตภัณฑ์นะครับก้อนใหญ่ๆ ก็พื้นที่มีการทำนาบ้างนะครับ มีการทำนา เส้นทางถนนเอเชียไฮเวย์นั้น ไม่ค่อยเขาจะคดเคี้ยวนะครับไม่คดเคี้ยวและสูงชันเหมือนกับเส้นจังหวัดตากไป ที่อำเภอแม่สอดนะครับ แล้วก็ไปสบเมยช่วงที่จะไปประเทศพม่า ซึ่งเป็นตลาดสินค้าชั้นหนึ่งนะครับ ตลาดสินค้าก็แต่ว่า ก็คงจะน้อยกว่าแถวท่าขี้เหล็กนะครับที่เปิดด่านข้ามไปประเทศพม่า หินแกรนิต ตรงนี้ก็เป็นแหล่งใหญ่เลยนะครับหินแกรนิตกับหินอ่อน เป็นผลิตภัณฑ์แล้วนะครับเป็นป้ายแกะสลักเป็น สำหรับปูพื้น ก็สวนตามบ้านมีสวนลำไยนะครับสวนลำไยสวนมะพร้าว พืชไร่ก็มีข้าวโพดมันสำปะหลัง พื้นที่ข้างหน้านั้นเป็นพื้นที่ทำนาด้วยนะครับทำนา ทำสวน นาข้าวกับนาข้าวโพดนี่จะปนกันเลยครับ ป้ายริมถนนก็เป็นป้ายขายครกนะป้ายสีเหลืองๆครกหินครับ ตามหมู่บ้านขายครกหินเอาหิน